มีมีอะไรอยู่
มีอะไรล่ะ
มีมิกกี้เมาส์ติดตัวด้วย
มิกกี้เมาส์เนี่ยเหรอกี่ตัว
นี่นี่
เท่าไหร่อ่ะ รถมาแล้ว
มาแล้ว
ว้ายระวัง
เอ้ยมามามาด้วยนี่มามาด้วย
ที่แป้งเลย ของเราตัวรองกว่านี้นิดนึงคู่กันสองตัว
ย่า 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 ปลาอะไร
โอ้ยสวยอะ
บอกก่อน
คู่นี้หลายตังค์นะเนาะ
คู่นั้นเป็นโรค
คู่นี้เป็นโรคเหรอ
อ่า
ไหนต้องแยกไว้เหรอ
ย่าดูดิ
เนี่ยเป็นตุ่ม
เนาะ เดี๋ยวนี้คู่หลายตังค์นะเนาะซื้อมาตัวนิดเดียวสองร้อยห้าสิบ
ย่า
ๆตัวใหญ่ใหญ่สุดอะเอามาจากในบ่อ
อ๋อมันมาเองเหรอ
ปล่อยปล่อยไว้ในบ่อ ปล่อยไว้ตั้งหลายตัวมันรอดอยู่ตัวเดียว
อ่า
ตัวมันตัวมันใหญ่แล้วมันเป็นเอาขึ้นมามันเป็นโรคมัน
ปลาอะไรยาย่า
ข้างๆตัวมัน
ตัวเงินตัวทอง
นูน
รู้จักไหมปลาอะไร
ตัวเงินตัวทองเราเลี้ยงไว้คู่หนึ่งใหญ่ก็เลิกเลยแม่ม้ามากับกรุงเทพมา
ยาย่า
บ๊ายบายนะ
ปลาดงปลาดาวปลาหาเดี๋ยวอะไร
มี
ไง
หมดเหลือเลยอ่ะ
ไหน
ช้ามามันทั่วไปดูกับกระปูอ่ะ
อืม
ไปหมดทั้งทั้งหมดเลยอ่ะ
ไหนยายเอาอะไร
นี่มะละกออยู่นี่
ใส่เว็บไปด้วย
ยายเอาส้มตำอะไร
เอาพริกสองเม็ด
ที่ผมไปก่อนนะ
ค่ะพริกสองเม็ดนะคะ
ไม่จบอีกครับ
ใส่ปลาร้ามีปลาร้าเปล่า
นี่
ไหนดูดิเป็นไงส้มตำสีสวยไหม
แม่ไปเอาของเล่นออกมาค่ะ
นี่เลยช้าง
แม่ไปเอาของเล่นแผ่นนี้ออกมา
เขาไปเขาเอาตัดนี้ออกไป
ใส่น้ำปลาด้วยนะเขาใส่น้ำปลาด้วยนะ
ได้นะเขา
อุ้ย
เนี่ยนางเอก
จะเขา จะโค้หลุด
ช้อนให้อ่ะช้อนตักส้มตำขึ้นมาค่ะส้มตำใส่จานค่ะ
เอาหนูไม่ตักเขาเลยครับ
อ่าเดี๋ยวตักขึ้นมาใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
เอาอะไรกัน
ต้องตำเอามือ
ขายพิซซ่าด้วยค่ะ
อ่ะตำไปเต้นไปด้วยดิตำไปเต้นไปด้วย
ขายสปาเกตตี้ด้วยค่ะ
เอ็นอะไรงั้นวะ
เต้นอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เต้ที่กิน
อ๋อกิฟกิฟกิฟต้องเปิดเพลงไหมคะส้มตำจะได้เต้นได้
นี่ อันนี้มีรินน้ำชาด้วยนะคะ ใส่น้ำชาเทค่ะ
เอาน้ำตาทิ้ง
ค่ะขาย
ไอ้ชอบลงจริงๆเลย ไอ้ชอบลงทุกวัน
ขายสปาเกตตี้ด้วยค่ะมีสปาเกตตี้ พิซซ่าค่ะ
ทีหลังญาญ่าไม่ต้องซื้อแล้วนะเยอะแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่องเลย เปิดค่อย
อุ้ยน้ำมูกไหล
มีดด้วยค่ะมีมีดมีดหั่นค่ะมีด
ยายไปอยู่ที่เปิดโทรทัศน์ให้ยายดิ
ค่ะ
ขายซูชิค่ะซูชิซูชิสปาเกตตี้ค่ะ
ร้านนี้ขายอะไรคะเนี่ย
ซูชิค่ะซูชิ
ไปไป
ย่าไปหยิบโทรศัพท์ให้ยายหยิบไปนั่งให้ยายก่อน
นี่เขาจะทำมันไฟค่ะ
จานค่ะจาน
นี่ไม่ซื้อแล้ว
จ้าจ้ะ
ไม่ซื้อแล้วมาส้มตำเบื่อ
เอาไปเอารีโมทให้ยายก่อนเดี๋ยวยายไม่เล่นด้วยนะ
หยิบรีโมทมาได้ยายซื้อส้มตำ
อ่ะเดี๋ยวแม่ตั้งเตานะคะแม่ตั้งเตานะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
โน่นรีโมทนู่นนู่นนู่นหน้าโทรทัศน์
แม่ตั้งเตาก่อนนะคะ
ผมมาขึ้นไปก่อนผมตาบอดแล้ว
แม่เอาอะไรตั้งอะลูกไม่เห็นมีหม้อมีหม้อเลย
อยู่ในห้องอีกอันหนึ่งที่มีหม้อมีส้วม นั่นๆในหน้ามีหม้อมีสแตนเลสบานเลยในส้วม เอามาเทรวมไว้ มีส้วมมีหม้อมีสแตนเลสบาน มีหม้อมีเตาหมดเลยนั่นน่ะ
ได้ยังปูปลาร้าได้ยัง
ไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวแม่ปั่น
ยิบไปเอาในนั้นมาเติมดิ
ปั่นมา
เดี๋ยวแม่ปั่นน้ำขายนะคะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะเขาปั่นเองจ้ะ
ยิบเอาในส้วมมาเทเติมในนี้
มันค้าต้องปั่น
มันเป็นของเล่นถุงหนึ่งเป็นส้วมสแตนเลส
เขาฟ้าต้องปั่นแล้วจ้ะ ไม่ต้องเทน้ำลงไปนะ
เออเออไม่ต้องเออจ้าจ้าจ้า
เล่นหมดไหมอะยาย่า
เดี๋ยวให้แม่ไปเอามาเติม
มันหมด อันนี้ไม่ใช่บลู
เออเออพิซซ่าค่ะพิซซ่า
จับรวบผมดีๆสิ
เอากิ๊บมันเหน็บไว้ตัวน่ะมันลงมาที่หน้ามัน
ไหนแม่ค้ายิ้มหวานๆหน่อย
โอ้ยแลบลิ้นมาทำไมอ่ะ น่ารักเลยแลบลิ้นทำไม
อ่ะดูสิ
เขาถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวดูทีเดียวตำส้มตำให้เสร็จก่อน
ดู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 
ตำส้มตำให้ได้สักจานหนึ่งก่อน
เดี๋ยวแม่แยกให้ แม่แยกให้ไอ้ที่นี่
เร็ว
โอ้มีเตาใหญ่เลยอันนี้เอาเตานี้ เตานี้ตั้งสองเตาเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
เอาอะไรก็ได้จ้ะ
นี่เอา เอาตั้งตั้งเตา
น่ะมีเตาแก๊สนั่นอันนะ
แม่เล่นด้วยนะคะ
สีฟ้าน่ะ
ได้จ้ะ
เอาออก
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
สีฟ้าอยู่ริมนู่น
ไม่เอาไม่เอาไก่ไก่ต้มน้ำนะคะไก่ต้มน้ำอ่ะ
อ้าว ได้จ้ะ
เอาเอาอันนี้
วางนั่นอะไรเค้กอะไรให้มึงเนี่ย
อันนี้ต้ม อันนี้ต้มผักนะคะ
เค้ก
มึงหาเรื่องอ้วนเนี่ยมันก็บ่นไม่กิน
จ้ะ มันปูปูปู
อืม
ใส่ติ๊กติ๊กปิ๊ก
ไอ้ย่าแบบแว่นตาให้ยายถิ่นในห้องนอน
ไม่ต้องวิ่งอีกเองเด็กหนูไม่เป็นไร
ไม่เอาหรอกแม่ไม่ซื้อแล้วส้มตำไม่ค้าคนนี้ใช้อะไรไม่ได้ แว่นอยู่ในหัวนอนไปหยิบมา ห้องเปิดห้องเข้าไปแล้วไปหยิบมา
อย่าทำมันไม่เจ็บ
จ้าไม่ทำอะไรแล้วค่ะ รออยู่ค่ะ
ผมก็ควรเลย
อ๋อมันลมมันล้มอ่ะไปไปเตาไปเอามาเดี๋ยวยายตั้งให้
ต้องปิดพัดลมเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไม่โดนหรอกไม่โดนไม่ลมไม่โดนไปไปเอามาเอาแว่นตามา
ไม่เป็นไร
เอาเร็วๆเดี๋ยวจะสั่งส้มตำเอาแว่นตามา
หนูไม่เป็นไรหนูจัดได้
เอองั้นไม่ซื้อแล้ว
มันจะต้อง
งั้นไม่ซื้อหรอก
ไม่ต้องที่
นี่แม่ตั้งเตาแม่ตั้ง
ส้มตำ
ที่ต้อง
เตา
แค่วิ่งไปหยิบแว่นมายายก็เล่นด้วยเราวิ่งไปหยิบแว่นมาไป เร็วญาญ่าคนเก่งเร็ว
หยิบแว่นมาไปเร็วเดี๋ยวจะได้ซื้อ
ว่า อยากฟัง
มองไม่เห็นมีอะไรมากต้องใส่แว่น แว่นที่หัวนอนอ่ะ
ได้ค่ะหนูจะเข้ามา
โอ้ยประตูประตูประตู
ฮะ
ไปอย่างนั้นเข้าไป
ใช่ของฉันเอง
เข้าไปเอาไว้
เจนั่นเป็นตัวปลอม จับเธอสิจริงๆค่ะฉันฉันไม่ใช่คอร์เดเลียสกอต
ปิดประตูด้วยนะคะ
นั่นไงเห็นไหม ฉันเป็นคนธรรมดาจากเท็กซัส
เบา
นี่ไงตัวปลอมตัว
ฉันไม่ได้เป็นคนพิเศษ แต่ฉันมีโอกาส อาจจะแค่แวบเดียวแต่ฉันก็คว้ามันไว้
ให้โต๊ะได้แล้วจ้ะ
เพื่อทุกคน
ขอบคุณค่ะ
และเราขอโทษ
ให้
ฉันรู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันผิด
ป้าก่อนนะป้าป้าดิ
คุณไม่ยกโทษให้ฉันก็ได้
ๆเต้นด้วย
แต่มันก็ไม่ได้โกหกทั้งหมด
ปิดพัดลมหนูนี้เลย
เขาไม่มีเงินหรอกนะ
เสร็จแล้ว
ดูสิมันจะมีเงินได้ยังไงกันจับมาเลย
ป้าก่อน
ฉันขอโทษด้วยค่ะ เออฟังก่อนนะคะพวกคุณมาเพื่อช่วยเด็ก
เออสิมันตัวแฝดแต่มันตัวโกง
ฉันขอร้องล่ะอย่าให้ความผิดของฉันมาขวางเรื่องนี้เลยค่ะ พวกคุณไม่ควรช่วยฉันแต่ เด็กๆอะ หกล้านยูโรค่ะ ฉันขอเสนอราคาหกล้านยูโร สำหรับสร้อยเส้นนั้น ป้าลิเซีย สร้อยที่อยู่บนคอเธอ
ป้ากินเลยจ้ะ
ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร
จะเจิมแต่ทาน
ทำไม ป้าทำอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูด
เดี๋ยวนี้วางไว้ก่อนจะได้กิน
เดี๋ยวย่าเขาถ่ายเขากิน
ป้าจะช่วยเด็ก